สวัสดีค่ะ ป้าสิพามาเบิ่งของจ้ะพี่น้อง หมู่เพิ่นฝากมาให้เมื่อวานนี่ ของมาจากไสล่ะพี่น้อง มันจากชิลีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้า อ๋อ มาฮอดแล้วเด้อจ้าเจว่าของเจ้า มาฮอดแล้วจ้า มาฮอดแล้ว ของมาฮอดแล้วเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สามสี่ สี่พวงจ้า เป็นถั่วลิสงที่เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงแล้วจ้ะพี่น้อง ของเซินชื่อหยังล่ะ สุมินตา สุมิตา สุมิตา ผู้หญิงหรือผู้ชายน้อบัดนี้ คนสวยแต่รู้จักแต่เจว่า สี่ห่อจ้ะพี่น้อง สี่พวง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายก็สิเอามาจำหน่ายต่อ <laughs> มีน้ำใจส่งมาให้เนาะค่ะ เจว่ากับน้องหยังล่ะ อีกผู้หนึ่งส่งมาให้ เพิ่นซอยกันมีน้ำใจส่งมาให้เนาะค่ะ เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องว่า ผู้ใดอยากได้สั่งเพิ่นได้เด้อจ้า เพิ่นขายพวงละห้าสิบบาทบ่แพงจ้ะพี่น้องถุงบักใหญ่หนึ่ง สั่งเพิ่นได้เด้อจ้า ที่เจว่าอีสานขอนนะคะ <laughs> เขาทาเขาทาขอบคุณนะคะเจว่าป้ามาฮอดแล้วเอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งป้าทุเรียน channel ค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าทุเรียนนะคะเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ